안녕하세요 สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาดูกันในเรื่องของกลุ่มที่เป็นพุลคูชิกนะครับ หรือว่ากลุ่มที่อยู่นอกเหนือจากกฎปกตินะครับ ก่อนหน้านั้นครับผมเราเคยเรียนที่เป็นอะไรครับ พิวพุลคูชิกใช่ไหมครับ ก็คือการเปลี่ยนพิวเป็นอูใช่ไหมครับ เมื่อเจอกับอะไรครับ อือ อาหรือว่าอนะครับ หรือว่าที่กึดพุลคูชิกใช่ไหมครับ ที่เปลี่ยนที่กึดเป็นรีลนะครับ เปลี่ยนที่กึดเป็นรีลเมื่อเจอกับอือ อา อใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ เรามาดูก่อนนะครับ 언니는 예쁘지만 나는 안 예뻐요. 언니는 예쁘지만 나는 안 예뻐요. อืม 예쁘다ครับ 예쁘다คำนี้แปลว่าสวยนะครับ 예쁘다คำนี้แปลว่าสวย แต่ว่าเห็นไหมครับ ด้านบนครับ เมื่อเราใช้คู่กับจิมัน จิมันแปลว่าแต่ใช่ไหมครับ จิมันเฮ้ย มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย แต่พอเรามาใช้คู่กับ อาโย อโย ครับ มันดันกลายเป็นอะไรครับ เยปโย อ่า กลุ่มนี้แหละครับ ก็คือวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของ อือทันหลักนะครับ อือทันหลักนะครับ อ่า เราลองมาสังเกตดูนะครับ อาพืดาครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นโยจะกลายเป็นอาพาโยนะครับ เจ็บหรือว่าป่วยนะครับ พาปืดากลายเป็นพาปาโยนะครับ ยุ่งนะครับ อ่า เยปืดาครับ กลายเป็นเยปโย ซืดานะครับ กลายเป็นอะไรครับ ซอโย คือดากลายเป็นคอยโย อืม นะครับ อ่า ก็ความหมายตามนี้เลยนะครับ พาปาโย ยุ่งนะครับ เยปโย สวยนะครับ ซืดา เขียนใช้หรือว่าขมนะครับ คอยโย ก็คือใหญ่นะครับ เฮ้ย แต่ว่าทำไมมันถึงเปลี่ยนไปแบบนี้ล่ะ อืม อะไรที่มันทำให้มันเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้ก็อยู่กลุ่มของอือทันหลัก ทันหลักคำนี้นะครับ แปลว่าการเอาออกนะครับ ทันหลักคือการเอาออกนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูด้วยกันนะครับ เมื่อกี้ใช่ไหมครับ เรามีคำว่า อ่า ผ้า ปือดา ใช่ไหมครับ ผ้าปือดา นะครับ อ่า ผ้าปือดา เวลาที่เราจะใช้คู่กับ อาโย อโย ครับผม ใช้คู่กับ อาโย อโย ครับ เราก็ต้องอะไรครับ ตัดดาออกก่อนใช่ไหมครับ ตัดดาออกเหลือแค่พา ปือนะครับ แล้วก็ใช้คู่กับอะไรดีนะครับ วิธีที่เราพูดเมื่อกี้อยู่แล้วครับว่า อือทันหลักนะครับ อือทันหลัก แสดงว่าอะไรครับ ทันหลักแปลว่าการเอาออก เพราะฉะนั้นครับผม อ่า ก็จะเหลือแค่ตรงนี้ครับ ไม่มีสระอือ เราถูกเอาสระอือออกไปแล้วครับผม แล้วก็มันจะต้องใช้คู่กับอะไรดีล่ะ ถ้าอย่างนั้นครับ อ่าเราก็มาสังเกตที่พยางค์ด้านหน้านะครับ ว่าเขาเป็นสระ อา โอ หรือว่าอื่นๆนะครับ ตัวนี้ครับมันคือพาใช่ไหมครับสระอา เพราะฉะนั้นครับก็ต้องใช้คู่กับ อา โยนะครับ แล้วมันจะกลายเป็นอะไรครับ พาแน่นอนครับ พามาแน่นอนครับ ตัวนี้ครับมันไม่มีสระใดๆอยู่ครับ เราก็ดึงสระของ อาโยมาเลยครับ เป็นพาปาโยนะครับพาปาโยนะครับ ต่อไปครับผม ถ้าเกิดเป็นเยปืดาครับ เยปืดานะครับอืมเวลาที่เราใช้คู่กับ อา โย อ โย ใช่ไหมครับอ่าเราจะใช้คู่กับ อา โย อ โย นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเราต้องตัดดาทิ้งก่อนใช่ไหมครับ เยปือใช่ไหมครับ ตัดดาทิ้งนะครับ เยปือนะครับ แล้วก็มาดูครับ เราบอกเหมือนกันครับว่าถ้ามันมีสระอือนะครับ สระอือก็จะหายไปใช่ไหมครับ ก็จะเป็นเย เออ มันหายไปแล้วครับ แล้วเราก็มาสังเกตพยางค์ด้านหน้าครับ ทีนี้ครับพยางค์ด้านหน้าไม่ได้อยู่ในกลุ่มของ R หรือ O นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น O ครับผมอ่าดูครับ แล้วมันจะกลายเป็นอะไรครับ ใช่ครับผม กลายเป็นเยปอโยนะครับ เยปอโยนะครับ เยปอโยนะครับอ่าสุดท้ายครับผม สมมุติว่าเป็นซือดาครับ ซือดาอ่าก็เหมือนเดิมครับ ซือดาแปลว่าเขียนใช้หรือว่าขมนะครับ ซือดาอ่าตัดดาทิ้งเหลือแค่ซือใช่ไหมครับเฮ้ยสระอือมันต้องหายไปใช่ไหมครับ เหลือแค่เนี้ยใช้กับอะไรดีอ่ะก็ถ้าไม่มีอะไรให้ใช้เราก็ใช้คู่กับออยโยไปเลยนะครับ ก็จะกลายเป็นอะไรครับซอโยแบบนี้ครับซอโยแบบนี้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นครับจากที่พูดเมื่อกี้ครับ การที่สระอือจะหายไปนะครับ หรือว่าการที่จะอยู่ในกฎของอือทันหลักนะครับ การที่จะอยู่ในกฎนี้นะครับ ก็เมื่อเจอ อา หรือ อ นะครับ เมื่อเราต้องใช้คู่กับไวยากรณ์ที่มีคำว่า อา หรือ อ นะครับ อยู่ด้วยนะ เราก็จะต้องดึงอือทิ้งครับ เอาออกไปเลย เอาออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นครับ เวลาที่เราจะดูว่ามันควรจะใช้กับ เอาออกไปแล้วนะครับ เอาสระอือออกไปแล้วนะครับ ควรจะใช้กับ อา โย หรือว่า อ โย นะครับ ใช้กับ อา หรือ อ ก็มาสังเกตที่ด้านหน้านี้นะครับ มาสังเกตที่ด้านหน้านี้ว่าพยางค์ด้านหน้ามันอยู่ในกลุ่มของ อา โย หรือเปล่านะครับ หรือว่าพยางค์ด้านหน้าอยู่ในกลุ่มของ อ โย นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรเลยนะครับ ข้างหน้ามันโบเบแบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ เราก็จะใช้คู่กับอะไรไปเลยครับ ใช่ครับผม ใช้คู่กับ อ โย ไปเลยนะครับ โอเคครับผม อันนี้นะครับก็จะเป็นการใช้ตัวอือทันหลักนะครับ หรือว่าการเอาสระอือออกนะครับ การเอาสระอือออกนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูประโยคตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นประโยคนี้ครับ 오늘 머리가 아파요 오늘 머리가 아파요. 아프다 มันมาจากคำว่า 아프다 ใช่ไหมครับ 아프다 แปลว่าเจ็บหรือว่าปวดนะครับ เจ็บหรือว่าปวดหรือป่วยนะครับ ก็คืออะไรครับ วันนี้ปวดหัวนะครับ 그래서 ดังนั้นครับ 학교에 안 가요 ก็เลยไม่ไปไหนครับเฮ้ยไม่ไปโรงเรียนครับ เราปวดหัวใช่ไหมเอ้ยปวดหัวจังเลยอ่ะไม่ไปโรงเรียนดีกว่าครับ อืมหรือว่าอันต่อไปครับ 너무 바빠요 เมื่อกี้เพิ่งพูดถึงนะครับ 바빠요 바쁘다 แปลว่ายุ่งใช่ไหมครับ 너무 바빠요 เฮ้ยยุ่งมากเลยอ่ะ 그래서 숙제를 못 해요 นะครับ 그래서 숙제를 못 해요 นะครับ ก็คืออะไรครับ ยุ่งมากเลยก็เลยไม่ได้ทำการบ้านครับโอ้น่าจะยุ่งจริงๆนะครับ ยุ่งมากเลยก็เลยไม่ได้ทำการบ้านนะครับ ต่อไปครับ 그 여자가 예뻐요 นะครับ 그 여자가 예뻐요 ผู้หญิงคนนั้นน่ะสวยนะ ผู้หญิงคนนั้นสวยครับ 그래서 학교에 인기가 많아요 ดังนั้นก็เลยมีเป็นที่นิยมนะครับ หรือว่ามีชื่อเสียงในโรงเรียนนะครับ 인기가 많아요 แปลว่ามีชื่อเสียงเป็นที่นิยมนะครับอ่าต่อไปครับ 편지를 썼어요 편지를 썼어요 นะครับ ก็คืออะไรครับ เขียนจดหมายนะครับคำว่า 썼어요 คำนี้นะครับ มันมาจากอะไรก่อนครับ 쓰다 ใช่ไหม 쓰다 นะครับ 쓰다 แล้วก็เราผันเป็น 써요 ใช่ไหมครับ 써요 นะครับ 쓰다 เปลี่ยนเป็น 써요 แล้วถ้ามันอยู่ในรูปอดีตนะครับ มันต้องใช้คู่กับ 었 นะครับ ก็จะกลายเป็น 썼어요 อีกทีหนึ่งนะครับอ่า 편지를 썼어요 ก็คืออะไรครับ เขียนจดหมายแล้วนะครับ เขียนจดหมายแล้ว สุดท้ายครับ 아빠는 키가 커요. 아빠는 키가 커요. 키 คำนี้นะครับ แปลว่าส่วนสูงนะ เรา 커요 จริงๆมันแปลว่าใหญ่ใช่ไหมครับ 커요 หรือว่า 크다 คำนี้ครับ มันแปลว่าใหญ่ แต่ว่าถ้าใช้คู่กับ คี ที่แปลว่าส่วนสูงนะครับ จะแปลว่าตัวสูงครับผมไม่ได้แปลว่าตัวใหญ่นะ แปลว่าตัวสูงนะครับ 아빠는 키가 커요 ก็คือพ่อสูงนะครับ พ่อตัวสูงนะครับ โอเคครับผม ยังไงก็วันนี้นะครับ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะครับ เรื่องของอื้อทันหลักนะครับ แล้วจริงๆอาจจะต้องไปทบทวนเกี่ยวกับกฎอื่นๆที่อยู่นอกเหนือจากกฎปกติด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกลับไปทบทวนนะครับ 오늘 여기까지 마치겠습니다. 감사합니다. 안녕히 계세요.